สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะ นี่เยอะๆหน่อย ไฮเตอร์ครับ นะ หนึ่งฝา ตัวนี้เป็นวิตามินฉีดบำรุงนะครับ วิตามินฉีดบำรุงนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองครับ ตัวที่สามครับ วิตามินฉีดบำรุงครับ ส่วนตัวนี้นะครับ หรือจะใช้ตัวนี้ก็ได้ครับนะคลุกในอาหารนะครับ ให้ไก่กินนะครับนะ ตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นวัคซีนนิวคาสเซิลครับนะ ตัวนี้ใช้ฉีดใต้ผิวหนังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยูคาครับ แก้ป่วยครับนะยูคานะครับ ก็มีหนอนนะครับหนอนครับผมอืมแล้วก็ขันน้ำนะที่เราจะใช้ผสมกับไฮเตอร์นะไฮเตอร์นะครับนะ ตัวนี้ก็เป็นข้าวครับ ข้าวสวยนะครับคลุกกับหัวอาหารที่เราจะเอามาคลุกเคล้ากับเจ้าตัวนี้นะครับ หรือเจ้าตัวนี้นะครับนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันอ้าวต่อไปครับผมก็จะดึงสามตัวนี่ครับสามตัวนี่นะครับสามตัวนี่นะครับหน้านะครับนะครับ ตัวละสามซีซีนะครับเป็นนี้เป็นบำรุงนะครับ ใส่ไว้ในหลอดเดียวกันเลยนะครับ เข็มดึงมันจะใหญ่หน่อยนะครับ แต่เข็มฉีดเป็นเข็มเล็กนะ เข็มดึงจะใหญ่หน่อย เข็มฉีดเป็นเข็มเล็กนะครับนี่ครับผมดึงมาครบสามอย่างนะครับสามอย่างนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นเข็มเล็กอ่าเปลี่ยนเป็นเข็มเล็กนะครับครับ จะเปลี่ยนจากเข็มใหญ่ครับ ที่เราจะใช้ดึงนะจะเป็นเข็มใหญ่จะดึงง่ายครับ แล้วก็ใส่เป็นเข็มเล็ก เตรียมไว้ฉีดบำรุงครับตัวนี้ครับนะนี่ครับต่อไปนะครับ ต่อไปตัวนี้เป็นตัวรักษานะครับยูคานะครับยูคาก็ดึงมา ศูนย์จุดห้า ครับยูคาครับดึงมา ศูนย์จุดห้า ครับนี่ครับตัวนี้เป็นยูคาดึงมา ศูนย์จุดห้า อันนี้ก็คือสามวันต่อเนื่อง อันนี้ผมใช้มาวันนี้เป็นวันที่สามพอดีนะครับ ผมใช้ฉีดตอนเช้านะครับ หรือฉีดตอนเย็นก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมดูแล้วฉีดตอนเช้าจะโอเคกว่านะฉีดตอนเช้าจะโอเคกว่านะครับ ตัวนี้ครับเป็นยูคานะครับ ฉีดรักษานะครับ ดึงมา ศูนย์จุดห้า ครับ ศูนย์จุดห้า ต่อไปก็เป็นตัวนี้ครับ นิวคาสเซิลนะ นิวคาสเซิลครับ อันที่ผมฉีดไปแล้วนะ วันแรกนะครับนะ ฉีดใต้ฉีดใต้ผิวหนังนะครับนะ บริเวณหน้าอกนะครับ ก็ดึงมา ศูนย์จุดห้า นะ ศูนย์จุดห้า นะครับ ฉีดใต้ผิวหนังนะครับ อันนี้ผมจะไม่ดึงให้ดูว่าผมฉีดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ นิวคาสเซิลครับผม ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ครับนะ ข้าวสวยนะ มาล้างน้ำนะครับ ข้าวสวยมาล้างน้ำเสร็จนะครับ เทน้ำทิ้งครับ แล้วก็มาคลุกกับหัวอาหารไก่เล็กนะ หัวอาหารไก่เล็กนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้ไปนะครับ หนึ่งฝานะครับ หนึ่งฝานะครับ ครับ หนึ่งฝา ครับ ใส่ลงไปนะครับ หนึ่งฝานะครับ แล้วก็คลุกเคล้า ให้เข้ากัน ก็จะมีกลิ่นคล้ายๆ เหล้าขาวนะครับนะ แต่อันนี้มันจะเป็นแบบสมุนไพรอยู่แล้วนะครับ พวกโสมพวกอะไรพวกนี้จะอยู่ในนี้นะนะครับ มีหลายอย่างครับ ครับ แล้วก็ หนอนครับนะ คลุกลงไปนะครับ ประมาณหนึ่งมื้อ นะครับ นะครับ แค่นี้ครับ นะ แล้วก็มาจะพาไปดูวิธีการฉีดนะ การฉีดอีกทีนึงนะครับนะครับ อ่า ต่อไปครับ เราก็นะครับ น้ำนะครับ ไอเตอร์นะครับ หนึ่งฝานะครับ ไม่ต้องเต็มดีนะครับนะ ครับ เอาแบบนี้ครับนะ แบบซักผ้าสีครับ มันจะไม่เข้มข้นมากเท่าซักผ้าขาวนะครับ ใส่ลงไปหนึ่งฝาครับ อ่า นะครับ ต่อไปผมจะไปจับไก่ละครับ นี่ครับ ผมก็ได้ไก่มาครับ นี่ครับ มันจะเป็นแรกๆจะหงอน จะเป็นดำนะครับ เป็นจุดๆนี้ไหมอาจารย์เนี่ย ดำเป็นจุดๆนี้ไหมฮะ อันนี้เริ่มดีขึ้นแล้วครับนะ ดำเป็นจุดๆอย่างนี้เลยไหมฮะ อันนี้เริ่มดีขึ้นแล้วครับนะ เหนียงก็เป็นนะครับ เหนียงนี่เริ่มหายแล้ว วันนี้วันที่สามหายแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ครับจะมีอาการปากเหม็นและน้ำมูก น้ำมูกด้วยนะ แต่ตัวนี้หายแล้วนะครับ สามวันนี้หาย หายปากเหม็นแล้วนะครับ ก็เอาน้ำนะครับที่ชุบไว้นะนะครับ มาเช็ดหน้าเช็ดตานะครับ เช็ดหน้าเช็ดตา เช็ดหน้าเช็ดตาเสร็จแล้วก็เช็ดใต้ปีก เช็ดทั้ง เช็ดขา เช็ดแข้งอะไรเงี้ยทั้งตัวเลยนะครับ อาจารย์นะครับ เนี่ยครับ เช็ดหน้าเช็ดตาครับ ตัวนี้จะมีอาการน้ำมูกร่วมด้วยนะครับ นะครับ น้ำมูกร่วมด้วย ก็จะกลางๆหน่อยนะครับ จะกลางๆหน่อยนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเปรี้ยวที่จะจับมานะครับ ตัวนี้จะมีอาการน้ำมูกด้วย ผมก็จะใช้ เคตเทิลบัตครับ รีดนะ รีดออกมาด้วยนะครับ นะครับ นะครับ ตัวนี้จับมาจากฝูงนะครับ รีดออกไปเรื่อยนะครับนะครับ แล้วก็ในปากครับในปาก ครับนี่ดีขึ้นแล้วเยอะแล้วครับดีขึ้นเยอะแล้วครับนะนะครับ แล้วก็ในปากนะดูในปาก บางทีมันก็จะมี เสมหะนะครับ ครับแต่ตอนนี้น้อยละเริ่มไม่มีครับเมื่อวันแรกสองวันแรกครับเหลืองเต็มเลยครับ ไม่มีแล้วครับนะ สองวันแรกนะครับเป็นเป็นสิบ cotton bud นะครับ นี่เริ่มหมดแล้วครับนะหลังจากรักษามาเข้าวันที่สามนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับผ่าน ไม่มีครับวันแรกๆเต็มเลยครับตรงนี้เต็มเลยครับ เต็มเลย นะครับ ถือว่าวันนี้ไม่มีแล้วครับแห้งดีแล้วครับไม่มีแล้วครับ นะครับ นะครับก็เช็ดนะครับเช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดใต้ปีกครับนะ เช็ดกระปุกหางครับอ่ากระปุกหางนะครับเช็ดขานะครับทั่วตัวให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการฉีดกันนะครับ ก็จับให้ดีนะครับจับให้ดีนะครับส่วนยูคาเนี่ยจะปักไปบางๆเบาๆครับบริเวณ ใต้ผิวหนังนะครับใต้ผิวหนังนะครับ ใต้ผิวหนังครับ ค่อยๆเดินเบาๆ ครับใต้ผิวหนัง แล้วก็นิ้วกดเล็กน้อยฮะครับเดินเบาๆใต้ผิวหนังครับ เรียบร้อยครับ ก็ส่วนวัคซีนนิวคาสเซิลก็เหมือนกันครับ ฉีดเดินเบาๆใต้ผิวหนังครับ แล้วก็ผมก็จะกลับอีกข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ฉีดตัวยาบำรุงนะครับ กลับอีกข้างหนึ่งนะครับ ยาบำรุงเนี่ยปักไปในกล้ามเนื้อนะครับ อันนี้ผมจะใช้สั้นนะ แบบสั้นนะครับ นะสั้นนะครับปักไปในกล้ามเนื้อนิดหน่อยนะครับเข้าไปในกล้ามเนื้อนิดหน่อย บริเวณหน้าอกครับผม ค่อยๆเดินเบาๆครับ ค่อยๆเดินเบาๆครับ เป็นเสร็จเรียบร้อยครับอาจารย์นะ นะครับ ทีนี้ก็เอาข้าวครับนะ ให้ไก่กินนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่กินก็คือ ไป ใส่ถุงกับแก๊บนะ แล้วก็ พรมน้ำนิดนึงแล้วก็ปั้นๆให้เป็นก้อนแล้วก็ป้อนมัน แล้วก็ที่เหลือก็ใส่ไว้ในถ้วยอาหารให้มัน แค่นี้ครับ เรียบร้อยครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ